สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
ไปเอาของลูกอยู่บ้าน
นี่คือลูกหลานนะคะ ลูกหลานเยอะแยะ
มันฟรีเลย ขนาดคันนี้ยังฟรีเลย
ซื้อตู้กับข้าวกับตู้เย็นมา
ตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้เย็นนะ มา มา มา
พอแล้ว
เดินไปอีก เปิดท้ายแบบเลย
เอาปุ๋ยนั้นลงก่อน
แม่นเหมือนทั้งสองอันอยู่
เปิดผ่าท้ายออก
แม่นหมดนั่นล่ะ
ปุ๋ยลงมาก่อน
เดี๋ยวทำ
เก็บเก็บ เอาเป็นมือ
มันที่แม่น
มันจะพังรถเขาแล้วปู่เอ้ย โอ้ เสียเงินซื้อไม่ได้บัดนี้
อันนี้แม่นมัน
ของค่อย ของค่อย เดี๋ยวเอามีดมาเลย มีคนจะตัดฝั่งเลย
มาเนี่ย
เอาไม้มาห่อ
อันนี้เอาลงนี่เบิดบ่
เออ ปุ๋ยนะลงนี่หมดนั่นแหละ
ไอ้เรือมารถอ้อแม่ เอารถอ้อแม่ เอารถนะ
ไปเอารถกิน
ไม้ได้อยู่อันนึงน่ะ อันนั้นคือมีขวาง คือเอานอนเนี่ยนั้น
เสื้อเร็ว
เอาไปเสื้อเข้าหั่นแหละ เอาไปเสื้อเลยแล้ว
เสื้อเร็ว
เสื้อให้มันทันให้มันใหญ่ แต่สัญญาละหุ่มเบิดละ
เสื้อแม่ตู้
3,900
มาไม่รู้ มาไม่รู้
เขามาเจ้าขายนั้น 2,500
มันมีทุน
ตอนไม่ได้เงิน
มันมีทุน
ขายขายครับ
รถพวกขายตู้นะ
โอ้ อันนี้ของห้างนะครับ ของออกจากห้าง
ไป หามเข้า อ่ะ เปิดหนู บี
แห้งไม่ถึง เปิดไม่ได้นะ
โอ้ น้ำมัน เอาน้ำมันด้วยแน่
น้ำมันยอดมันอันนั้น
เอาที่ดินเขาจะล่างมันไง
ก็กี่แพงมันจะของใจเขาเลยนั่นมันยัง
เอามา เอาก็เอาลงนี่ก็ขอให้เก็บมา ไม่ได้บอก อันนี้ลุงนะ อันนี้ คนไปเลย
แม่ซื้อหมูกระทะบอก
อืม
แม่เลี้ยงหมูกระทะ เรียกหรือว่า เศร้าดูเศร้าดู
มาเอาด้วยของใครมาเอาด้วย ค่อยอยากมามาแล้ว
ดึงฝอยบอก
ของเรา
โอ้ย
แล้วมาหาพญาซอยตัวนี้
แต่ปกติเขาบ่ให้เอียด
เออ
เออมาหาพญาซอยตัวนี้
โอ้ยแต่คนที่เป็น
เออ
เอาเก็บปากเยอะเลย
โอ้
เอา
ขึ้นเช้าเลยยังต่อ
เออ
สัว
แต่เมื่อตุลา
ขึ้นเช้าเลยยังต่อเนาะสัว เอาสัวเลย
อ่ะขึ้นรถขึ้นรถครับ
อันนี้เด้
ตัดผมไหมบ่ไผตัดให้บ่โอ้ยรอแหละ
ลุงโป้เหรอวะ ลุงโป้ตัดให้
โอ้ยเบาๆหัวนี่แหละ
ลุงอลาคอก
ลูกโป่บ่
นี่แต่ลุงเหลือตัด มาดูไป
โอ้ยน้ำอะไรน้ำอะไร
บ่ถ่วมหน้าเบิดแล้ว
ขี่คอ
เอออย่าบ้านน้ำเบะบ่ลูก ใคร สิ่งที่แม่ดาอยากได้มานานแล้วนะคะเก็บเล็กผสมน้อยนะคะกว่าจะได้เนาะ เก็บเล็กผสมน้อยกว่าจะได้อยากได้มาตั้งนานนานนะคะแต่ก็ไม่ เงินไม่พอซื้อสักทีนะคะ เพราะว่าเงินก็ต้อง ใช้จ่ายโน่นนี่นั่นนะคะตลอดเนาะ มันก็เลยไม่ได้สักที นี่ก็
ไม่มีแก้ว
ไป อะไรนะทำ YouTube อยู่กับ ลุงตั้งป้าสวนผักล่ะค่ะเก็บเล็กผสมน้อยรวมๆกันเนาะ
อันนี้ผู้ใดเอากิน
เอาให้นาเดกินให้นาเดมันเห็นอยู่บ่
เอากินนิดนี่
กินโลด เก็บเล็กผสมน้อยก็เลย มันพอได้ก็เลยซื้อ ตู้กับข้าวจำเป็นเพราะว่าเราไม่มีตู้กับข้าว ไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางที่กับข้าวมันมีทั้งแมลงวันมีทั้งแมลงสาบ ทำให้เรา เจ็บป่วยนะ เป็นไข้ท้องร่วงท้องเสีย ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเรา กว่าจะได้มาเนาะ มันเป็นไม้อัดหรือมันเป็นอะไร ค่อยๆเก็บเงินไป ซื้อทีละอย่าง เพราะว่าตู้กับข้าวแม่ดาไม่มีเลยนะคะนี่มีแต่ โต๊ะที่ไปวางขายตลาดน้อยหน้าบ้านลุงนั่นแหละค่ะเอามาเป็นโต๊ะกับข้าวตู้กับข้าวเนาะ แล้วอันนี้ก็คือตู้ขายลูกชิ้นนะคะเอามาทำเป็นตู้กับข้าว อันนี้คือตู้เย็นนะคะความจริงก็อยากได้อันใหญ่ๆเนาะจะได้ ใส่ของเยอะๆนะคะอยากได้แบบใหญ่ๆ2ประตูแต่ว่าเราเงินไม่พอนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้จ่ายหลายอย่างนะคะซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวนะคะ เพราะว่าข้าวต้องเร่งปุ๋ยนะคะ ไม่งั้นก็คงจะ ข้าวไม่รู้ว่าจะได้พอกินหรือเปล่าปีนี้ ซื้อปุ๋ย มาเร่งข้าว เป็นประตูเดียว ยังต้องเปิดไว้ก่อนเนาะ ต้องเซ็ตทำความสะอาด ต้องเซ็ตทำความสะอาดก่อน ปล่อยให้สีมัน ระบายสีออกก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เก็บเล็กผสมน้อยกว่าจะได้มานะ ด้วยแรงกายแรงใจด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราแต่ก็ภูมิใจนะคะ FC ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ